อืมถอน มา แต่ที่เที่ยวเสร็จไรก็ ได้เพลงก่อน
จือคู่วันเดอร์ตัวใดคู่กับตัวใด ปินออกนอกออกในได้บัด ตั้งขึ้น
ตัวนี้ต้องผูกกับตัว แดงตัวนี้ต้องผูกกับตัวนี้
คุม ยังบ่มาเลยเจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะ
อ๋อ
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสมองชุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อ่า พีสองอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็เข้าผู้ช่วยเนาะเพียงเนาะ บ้านเฮือนของน้องดาวเพียงเนาะ หลังจากที่ว่า เอ่อ เวียกงานเนาะเพียงเนาะ ที่ผู้รักผู้ใหญ่มอบหมายให้ กะ ยังเหลืออัน แทงน้ำนี่แหละพี่น้องเลยที่ว่าเวียงยังสิคอยเบิ่ง มื้อนี้ก็ซื้อกระจิกกระจกซื้ออันพวก ของงอขอโตเนาะพี่น้องมาว่าสิไปซื้อทอก็ยังบ่ได้ไปซื้อ อ่ามันน้องดาวก็บ่อยู่แน่มื้อนี้เนาะจักเพิ่นไปไส อ่าว่าสิเอาซ้อนรถไปแบกมาเพราะว่าบ่เวียงบ่มีอ่า คนแบกเพราะว่ามันตกไปอันยี่สิบกว่าเซนเฮาไล่เบิ่งเมื่อวานนี่ ทางตัวที่ย้อนปั๊มลงไม้และทางตัวเดินมาใส่แท่ง ตามที่ไล่เบิ่งเนาะเพียงเนาะ ที่ซื้อไปอ่า ซ้ำเงินผู้รักผู้ใหญ่อ่า นำมาเวียงเนาะเพราะว่ามาเวียงได้ซื้อโตโต โตเกียวตัวนี้อ่าออกจากท่อจากหยังนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยจากแท่งนี่เพราะว่าทางบ่อจิตเพิ่นซื้อมาแต่แท่งมื้อนั้นเนาะ อ่าเข้ามาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทางอ่า ทางพุทธกับผู้ช่วย ไปพาดมาพาดเขาไว้
เนี่ย
มาแม่เราก็
ไปแล้ว
มันยังสิจับไฟ
ใช่
น้ำมันได้นี่เนาะไฟมัน มันนี่สิเลี้ยงได้
อันใด
เราว่าเล่งที่นั่งก็ดอก เล่งแล้วเนาะ
หยดมันนะ
บ่เล่งมันก็บ่กินแล้วใหม่จ้ะ ตัวอย่าง
ยานนะคะ
น็อตนี่น็อตชาซองพุ่นนะจังสีสอดนี่เนาะ
แม่
มันเป็นไม้อันนี้ครับ
อืมหอนนี่ บ่ เช็ดเหือเช็ดไหลก่อน ใช้เพลงก่อน
จือคู่มันเด้อตัวใดคู่กับตัวใด ปินออกนอกออกในได้บัด ตั้งขึ้น
ตัวนี้ต้องผูกกับตัว แดงตัวนี้ต้องผูกกับตัวนี้แดง
คุม ยังบ่มาเลยเจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะ
อ๋อ
มันบ่ไหวคือจักจะติ้งเนาะ มันบ่ไหวคือจักจะติ้งจักอันนี้ใช่
แม่นแล้ว
บักใส่ เอาไหม บักกลางนี่
คนมันเข้ายืดเนาะบ่เข้ามันเต็ก
เนอะ
สิบสี่เพิ่นก็ใช้หากัน
โอ้ยก็บ่เคยพ้นดอกคน เรียนเอาเลยเนาะ
คือว่าปาดอีกห้องนึงทางกลาง
เพราะว่า
บ่ได้วัดอันนั้นน่ะ
ห้องนึงมันจะง่ายจับมันเนาะ
มาจับมัน มันบ่อยากออกได้
ได้ปานนั้นนะ
เออ
ปากชี้ห้องชี้ชี้หูมันจังชับออกง่าย
ปาดิ
มาแล้ว
หาว่าผู้ช่วย ไปห้องเด้อ เอาแบบนี้แหละ
ข้าวตะกี้เองได้แล้วเครื่องมือบ่ทันสมัยอะควรถากเสากะ เพื่อสิได้ต้นหนึ่งบ่แม่นง่าย มือนะเครื่องมือทันสมัยจนลืมหมดควรบ่อยากมีแล้วควรเดี๋ยวนี้เนาะ
มัดคุณเลย
แม่คิดแบบแบบนี้ก็ยังเอาเครื่องอยู่เนาะ
มาถามชื่อแพงพอแล้วเด้ อันดวงหนึ่งบ่แม่น เท่าไหร่วะ เขาขายน้ำตลาดหั่นนะ
นี่
แน่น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 คือของเขานี่คเดียว
ไม่รีบ รีบ เออตัดผ้าเนาะ
น่ะ
เอาเอาเอาเบิด
อ่ามันแห้งเนี่ย
แห้งแดดผู้ช่วยกัน
แห้งแล้วโอ้ย
อ่า
นี่คุบเอาเจ้าอะไรเห็นบ่
ตัวนี้เนาะ อ่าช่วงแล้ว มืออด มืออดเอาแล้วเนาะวันนี้
เดี๋ยวเห็นอะไรสะ โอ้คือเขานี่แน่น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 
เนาะ เออตัวนี้แหละ
ถ้ามีไม้ลายคือเขานี่สบายบ่ได้ ไปทางใด อยู่เฮ็ดแต่ทานนี่ เบิดทีบไม้เบิดทีบของเราเบิดบ่เบิดนี่ เบิดป่านี่ คือว่าเห็นเราเฮ็ดทานกระแตข่อยมาเข้ามานี่แหละ
อืม พอ จู่ๆไปให้พอ พอ
ได้บ่จัง
นี่
มันคือ
นี่ก็ให้พอเนาะ
แข็งกันหรอก
ก็ว่าให้พอ
ปาดยังบ่ถึงมัน
เออ
เออพูดเข่าเลย
ฮะ
อืมเออนั่นละ
เป็นกันได้ดอกเฮ็ดงูนี่แหละ
มาพันเอา แตกกระดอก็พันเอา
ชิวคนตะกี้เนาะ
เออ
เล็ก
ชิวแล้วเพิ่นปอกปอกปอกมันถือผู้ใดเพี้ยนแน่แฮงกระเต็กเด้อเพื่อสิแล้วแต่ละอย่าง ชิวกับคำตอกอันมันบ่อยากอันนั้นน่ะเพิ่นก็ผลรถ
คิดเบิ่งนี่ชอบชอบคนงัดเอาขึ้นรถก็ยังพอเองงัดไปนี่ก็ยัง ฮะหอไหม
มันไม่ดิบมันมันหนักตัวนะ
อืมอืมเอาง่ายเลยฮะ ตะกี้โอ้ยฉับเอาเข้าบัดเอา บ่บ่ได้เอานัดบ่ได้เอาหยังได้ขันเอาไม้ได้บ่เพียง
อันไหน
อันอันนั้นเนี่ยหูมันนะ ไม่ใช่หูนะใช่หูมัน
เขาตะกี้เห็นบ่
นั่นแหละ
โอ้ไม้กับเขาไม้แนวเหนียวไม้ยุงไม้ยิงผู้
ไม่โอ้ยคนเลือกข้างเลยได้คนตะกี้
บ่เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดไม้ค่อยเกียน ไม้ยุงได้เพิ่นเฮ็ด
แม่น่ะมาเข่ง งูมายังเนาะ
เกลียนให้คนมาซื้อเอาเนาะ ประมาณยังคนยังได้ไม่ยุ่งไม่เกลียนนะเขา
นะ ก็แหละ เอาหนีแม่น
เขาซื้อไปแหละ เขาซื้อไปแหละเขาไปเฮ็ดน้ำโซน้ำหั่นอาหารมาหยังอันนี้จุมเจ้าบ่เห็นบ่
เออ
ไปย้อมสีย้อมหยังมันก็งามเลย
เนาะ
ไม่คนเบิ่งในรีสอร์ทรีสอร์ทนั่นเด้ แล้วคนไปเฮ็ดบ่อนนั่งบ่อนหยังเห็นบ่เขาถ่ายรูปถ่ายหยัง
แม่น อันวัดนั่นเด้บ้านน้อยเพิ่นเอาเป็น เฮ็ดมุงเห็นบ่ สองสามหลังค่อยได้มุง
ข้างบ้านบ้านคนนั้นเพิ่นม้างถิ่มเบิดแหละ แต่กี้ก็มีแต่แป้นนะ
เป็น โอ้ยังลงเลยเพิ่นเฮ็ด ปัญญาเพิ่น
อันนี้แหละ
เฮ็ดนำเพิ่น
มัน
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่น
มันหัวมันหยังแต่มันบ่มีตัวแซมตัวตาบเลยเพิ่นเลยไม้มันเริ่มเบิดแต่เพิ่นเลยม้างออก
บ่อนไหว้พระบ่อนหยังนะ ที่เลขเลยครั้งแรกเลยเลย บ่จักได้เฮ็ดคอยเฮ็ดไปแล้วเนาะตะกี้ฮะ บ่เลยก็ได้นำเพิ่น เรียนนำเพิ่น เสาใหญ่บ่ใหญ่เอาจักปาด สามสี่คนยอป้าตะชูดิ วันนั้นมันได้นะ เบิ่งให้เฮ็ดโอ้ย ยังบ่คือหมู่จะบ่ได้อยู่ ยังคือเก่า ความทุกข์ นี่แท้ได้เมียนี่ให้ไปนำกันอีกบาดว้าชูด้วยกันบาด
โยเอาเมียตะกี้เจ้าแพงเขาหลายบ่อยากใช้เอาเมียนี่มันบ่แพง
เนาะ
ไม่ได้ให้ไปเฮ็ด
ฮะ นั่นแหละจังหวะ
เวียกเฮ็ดเวียกหนักเวียกหยังนำกัน
ข้อยก็สงสารลาวอยู่ได้อยู่ไงไปกินมาก็ เนาะมันหนักเนาะ อันนี้ อันนี้เลย
โอ้อยากใจอยู่บ่
แต่คือข่อยนี่มีแต่ให้เมียอยู่เฮือนบ่ต้องให้เมียเฮ็ด
เนาะมันนั่นคือนะ
ข้อยก็ถือว่านะ
อันนี้ ให้ว่าน้ำกูมือกูมือ
ได้ มันบ่มีเนาะก็สู้ด้วยกันนี่แหละ
เมื่อมาให้กินให้กินอีกบ่ได้เช้าได้บ่เวีย
อืม แม่นแหละเนาะแม่นความจะแล้วนี่ ทำแล้ว
มาก็เช้าเช้าป้าเฮ็ดน้ำนี่ประเทศกินให้กินอีกยังว่ายังใครมีบ่ทางใจได้เขาว่า
อ่า ได้บ่มีเนาะก็เฮ็ดไปนี่แหละ
พอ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 
อืม
พอแล้ว
อืม
พอแล้ว
ได้บ่
ได้แล้วจำนวน ปาดตัวใหม่อีก
ชอดอยู่แล้ว
ฝาดที่ดอก เบิ่งลายมาได้
เดี๋ยวมื้ออื่นที่ซื้อน็อตเข้ามาแปดโต สิได้เฮาเบิ่งนี่มุมมองของเฮาเบิ่งนี่ว่า บาดมันบ่บ่ส่งสิเบิดเงินบาดบาดเฮ็ดบาดลงมือเฮ็ดผู้
ว่าอันนี้นะ
เบิดเงินหลายพอแล้ว
อันนี้ได้
แม่
ว้าย
เห็นบ่ของน้องจ้อยฮะ โอ้ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ตะปอกตะปูบัดน็อตมายังอีกข้องอข้อต่อจังซั่นจังซี่กระจอกกระแจกเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ว่า
เบิ่งเบิ่งก่อนออกก่อน
เฮา ของแนวเฮ็ดให้มันมาตรฐานเนาะเฮ็ดให้มันทน เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบว่าคือคอกไก่ คือคอกไก่ยังว่าจับมุงจับมุงโดดเนาะ
ไก่ยังพอแห้งเขาไก่ก็พอแห้งสบายมัน
นั่นโอ้ยว่า
เอ้ยอีหยังกันเนาะคันเฮ็ดก็เสียเงินเท่านั้น โอ้
จิกกระจอกนั่นอ่า จนสิอันนั้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดอัน ผู้ จ่อยเด้ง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 ว่าน้องจ่อย
มาเร่งแม่มาเร่งแม่
น้องพุทธ พาผู้ช่วยเร่งแม่
เป็นที่ว่าแสบหาโบกน้ำหมูน่ะ
<laughs> เด้งโดดเจ้านะมืออื่นให้มันได้ต่อให้มันแล้วมืออื่นนะ
มันจะเป็นยังไง
น้องคนนี้ก่อนนะ
ทำอยากได้เงินฮะ แล้วมืออื่นได้เงิน
น้องคนนี้ก่อนแน่เนาะ
ฮะ
ว่าจ่อยอันนี้แล้วก่อนบ่เลย
<laughs>
มีแม่นจ้ะ
เดี๋ยวนะมืออื่นคือว่าสำเร็จของจุมลาวนะต่อน้ำต่อหยังคือว่าแล้วเบิด
แม่แม่ป้าแน่เรามันลอยเลยตา เรามันชิบถึงมันแล้วจังว่า
วันนั้นบ่ได้มีได้ปาดเลย หมดเท่านี้ได้เสา
อันใด
ปาดพิษว่าเบิ่งคักได้
ไม้น้ำนาเบิดได้ไม้น้ำนาน
ก็บ่หมดก็คือว่าหมดมันบ่ได้มีตัวใหญ่อยู่
มันบ่ได้มีชั้นนี้เลย
เออ
ของเขากับบ่ได้ ของเขายังน้อยบ่เอาแล้วเขา อายเพิ่นแล้วว่ะ
มันบ่มันมีไม้แก่นนะติ
อันนี้ก็ยังพอมีเลย ได้
หน้าข่อยก็บ่ได้มีได้ไม้แดงนี่บ่มีฮอดเชื้อ
ได้มาบ่ได้
มันเขาหานบ่ได้กระแตตะกี้พุ แต่เฮายังบ่แม่นกระแตมันยังบ่แม่นของเฮาพุ
อยู่นำเมียบ่หรืออยู่เฮือนใหม่
อยู่เฮือนข่อยเองนี่แหละ
บ่ได้นาให้นา ชาวพุทธเราไม่ได้เห็นไทยเห็นอย่างน้ำมูได้เห็นอยู่ไปมุไปสวรรค์ละคอยเห็นไทยบ่ได้ไปไทยได้หรอ ไปเทีเดียวก็เพิ่นบ่ได้ไปหมู่จ้ะ
ไปหั้นแหน่ซุมข่อยไปก็แต่ยังบ่ได้เฮ็ดบัตรผู้รถเมารถมิวอัดกัน
เออไปเฮ็ดบัตรแล้วบ่ทันเฮ็ดบัตรแล้วจังพุทธก็เพิ่นเอาไปส่งให้พุ่น
ไปบ่รอดเลยบ่กล้าไปเลยติ
ว่าว่าไปบ่รอดแล้วไปเลย
<laughs>
ไปบ่ยอม ไปบ่น้อยก็หมู่บัดนี้รถรถเหมาเขาเขาแน่น้อยบ่เขาให้นั่งตักเนาะ
ข่อยก็ย้านเนาะ
โอ้ยเบิ่งลาผู้ตู้หั่นจะน้อยลุกข่อยไอ้บาปนะจะน้อยลุก
อืม
อายุสิบสามปีไปทำงานที่ไทย ไปกับตะบาวาไก่ผู้ชุมพรผู้ เงินเดือนสามพันห้า โอ้ยเห็นงานบาป
ใกล้แล้วชุมพร
ความทุกข์เนาะ
ความทุกข์ความยากเขาว่าตะกี้จ้ะ
เอาเมียชองก็ทุกข์เมียหนึ่งก็ทุกข์ปานใดเด้สิได้ถึกเลยแปดโตนี่
สองโตก็ยังบ่ถืออยากถือแปดโต
เดี๋ยวชีวิต เดี๋ยวเว้าไปแล้วเมื่อ
ยากได้ช่างพูดเลยเด็กนี่
ไป
เว้าไปแล้ว
ข่อย
ได้จะค่อยก็ไปได้บ่พ่อแม่ก็บ่มีลูก
เมื่อเลย
จงสู่และ คำบ่มีอันบ่แม่นว่าเว้าหรอก คำบ่มีวังหาคำบ่มีอยู่ไทยนี่
นี่แหละคันบ่
บ่ได้
เออ
บ้านเฮานี่สิ
บ่ได้หยัง
นานนานเติบหนึงได้ข้อยว่าเนาะ
แม่น
ความชู้ของข้อยย้อนแบบนี้แหละกับเมียเพิ่นนั่นแหละ
นอกจากแบบว่าผู้ใดมีเอื้อยมีน้องแบบอยู่ทางอัน
กับเพิ่น กับเพิ่นเช้ามั่งมันเป็นแบบนี้แหละบ่
ไปอันต่างประเทศน่ะแม่นอยู่
ไปหาแบบนี้แหละ
มีได้ในบ้านนะน้องเพิ่นไปต่างประเทศ
ไปเฮ็ดแบบนี้แหละกับเมียว่าเช้ามักอะนะเอ้ยพอ
ผู้ใดเข้าไปแบบเกาดอกเกาหลีนะมีอยู่คนนำบ้านหั้นก็
ยา
แม่น
พวกไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีแม่นหยัง
อันนี้คะแนนเมียไปนำบ่เช้ามักคันเช้าก็ยาเพิ่นอันนั้นฉะนั้นเขาไม่ได้ไปนำเลยเช้ามัก
พวกนั้น เฮา เฮาบ่ได้
เงินเดือนสามพันห้าแต่ก็คอยเจ็ดปีก่อน
ล้างมือก่อนล้างให้แน่ก็
เจ็ดปีจึงได้มาบ้านโทรกระพุ่นแม่ไปเอาเงินกับบ่ได้อยู่ใกล้นะ
ให้พักผ่อนนะ
อยู
ล้าง่นี่เป็นกี่อย่าง
ที่หลังท่าประชุมท่าประจำบ่
ไปเอาเงินตะกี้อ่ะติ
อืม
แม่นหั้นแหละ
พ่อแม่ไปเอาเงินในพุ่น อยู่ เว้าก็เว้านำโทรศัพท์อันฉายยาวๆนะเด้
โทรศัพท์ซีมินอัน
เฮ้ยยังรถที่ไหน
เป็นอันกะลอนั่นขึ้นได้บักใหญ่ๆนะข้อยเคยโทรอยู่เทื่อหนึ่งตะกี้
แม่ ไปพุ่นแล้ว
สักไว้นั่นนี่
แม่ค่อยก็เก็บเงิน
พักผ่อนก็ได้นี่คือมันห่อนนี่ไปดอก
หอนบ่
เออบอกไม่ได้ใส่น้ำมันเลย
เออเช้าก่อนสวัสดีเด้อ
เอ้ยเออ
สบายดีไหมจ๊ะบุตร
มันบ่ได้ยินเสียงจักกินนี่เนาะ
ยกมันเมื่อยเนาะอืม
อืม กะว่ามันสิตึงๆนะเฮาจังยอดเฮายอดใช้ตลอดบ่ได้
แน่เห็นบอกคนผู้เคยใช้จักรไฟฟ้า
อ่าจัก
แม่
ทั้งหมด
ไปบ่ได้ฮู้จักจักหยังก็บ่ได้ใช้
โอ้ เคยใช้เบิดทั้งจักจะติงทั้งหลาบผ้าไหมผ้าหยังเคยใช้เบิด แบบผ่านมาได้เติบแหละอันกับมันพวก ผ้าไหม
ยังได้มาเฮ็ดอันนี้อีกเนาะ
แม่ ผ่านมาได้เติบ
ข้อยก็บ่แม่นเซียนพอเฮ็ดได้อืม
ไปนะหมู่ไปนำกันเจ็ดคน คืนมาหมดยังค่อยผู้เดียว
ทหารตายทหารตาย
ให้ ก็บ่แล้วเพิ่นคืนเพิ่นไปบ่รอดอะนะเพิ่นไปฮอดแล้วเพิ่นอยากมาน้อยเนาะ
เอ อ
มาแล้วอันโตอันข่อยซื้อมานั่น เอาเข้าไว้ของครัวหน่อยเด้อ
นี่บ่
อ่าพวกขอโตมายังนะ
โดยโดยโดย
เข้าไว้ของครัวมันจังเนาะยันว่ามันสิเหี่ย
ได้จอก
คุณได้
จอกมันสักทีนะ
ไม่ทำงานไปเลย
อืม
ไปไปคือกันไปไทยความทุกข์ความยาก
ค่อยไปไทยมันแน่ย่างมาเพิ่นบ่ส่งไปแล้วก็
โอ้ย
บ่มีบัตรบ่มีเบอร์
เงินเดือน เงินเดือนสามพันห้าต่อไป
เพิ่นก็เลย
เจ็ดปี
ข่อยไปแรกๆเฮงเต็กบ่ได้ไล่ฮอดเงินเดือน
ก็บ่ได้คือกันก็ก็ได้โดนเติบจังได
ไปเฮ็ดอัน ไปเฮ็ดงานยิบผ้าเฮ็ดบ่เป็นเขาบ่เอาเงินให้ มีแต่ว่า ขอกินข้าวน้ำเพิ่นซื่อ
คอยพัดไปตอนแรกแล้วเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวได้ห้าเดือน ออกออกจากกับข้าวประเทศถึงวันเฮ็ดกับข้าวอีกกับข้าวตอนแรกบัด กับข้าวตอนเช้าตอนแรงโอ้เฮ็ดกับข้าวได้ไร
มันทุกข์แต่ยังน้อยเพิ่นสั่งมาเพิ่นสั่งมาเลย
แม่เนาะ มันเคยเฮ็ดมาเด้
ขอขอกินข้าวน้ำอันเพิ่นชามเฮ็ดงานเป็น พอดีอยู่ไปประมาณประมาณสามเดือนเนี่ยได้เฮ็ดงานเป็นแล้วจังเฮ็ด งานยิบผ้าแนว มันหลายคนเด้พวกเล็กแบกผ้าแบกหยังกับมันหลายคนน่ะเพิ่นมาเอา
เป็นเนาะบ่เป็นบางงานได้จิค่ะพองานบ้านงานให้กับข้าว
อืม
ขายกับข้าวตอนเช้าตอนแรง
คือว่าได้บ่เวียงเฮาเคยเฮ็ดแล้วบ่ บ่เฮ็ดมันบ่คักนะ
ได้
เราเคยเฮ็ดอยากเฮ็ด คนผู้เฒ่าเขาว่าดีได้
คันกับข้าวจะค่อยนะเฮ็ดเป็นค่ะโอเค
คันบ่เฮ็ดก็จักได้ใด
บ่ได้ถึงขั้น
บ่คักบ่หยัง
อืมอันนั้นแหละมันมี
ว่า
คันเฮ็ดแล้วก็พอเฮ็ดพอเฮ็ดพอไป
เฮ็ดกับข้าวนะเฮ็ดเป็นหมดแล้วก็เป็นผัดทอดแกงจืดอย่างเออหลายอย่างเพิ่นให้เฮ็ด
มัน ทุกข์มาแต่ยังน้อยว่าก็เลยทุกข์ไปเรื่อยๆแหละพอหากูชี้แต่ยังน้อยว่าเนาะเก็บแต่แต่โอ้
<laughs>
ไป มันก็ยังได้ลูกได้เมียยังทุกข์อีก
แดดมามาแดดต้นแดงบัดนี้เนาะ
โอ้
เรียนป สี่
ลุงแก้วเราไปใส่กินนี่บ่
คือไปหมดไปหมด
แม่ คือว่าให้รถนั่นเข้ามาแต่คือบ่เห็นเลย
เอาไปมันยังบ่ได้เออ คนมันจะคนเสือคนหยัง
เห็นอยู่รถนะคือว่ารถเอื้อนน้องดาวหมดว่าแม่
บ่แม่
ว่าบ่แม่
เออ หอนเอาดิพี่น้องเนาะ เอาตอนแดง แล้วเจ้าก็เฮ็ดให้มันนั่น ซ้ำประมาณห้านมันประมาณซ้ำของน้องจ้อยนี่ก็นั่นแหละ หันวิทย์ เฮาขึ้นไปบัดเฮาขึ้นไปส่องเบิ่งทางเบิ่งหยังมีบางงอยบางหยัง วัดแทกเอาตัวนั้นแหละช่างพุทธเลย
เอาจำกันเนาะ
แม่นจำกันแต่มันก็กว้างเติบอยู่ของเรา
พี่เอ้พอเด็กก่อน
เพิ่นเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งหน่อยติ
แม่น บ่ได้เบิ่งเลย
<laughs>
โอ้เพิ่นก็เบิ่งให้อยู่ลูกแม่
เออเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ดอกเนาะ เพิ่นก็บ่ปาดอก
อ่ะพี่น้องไงเนาะโอ้ยยังดีแด้เราเราเรามีเครื่องมือจะเอาเครื่องมือเรา
ป้ายังบ่มีเครื่องมือนำลาวนี่
เออ
เจ้าจะเอาสิใช้
มาเอาคือไปเอาเครื่องมือเราแล้วมาสีมายังนี่ชอบมึงกัว
มีแต่ของเพิ่นมาได้บ่เวียงนี่น่ะ
อ่ะ อันหลอกสวรรค์ชีฮูไซนอตนี่
บ่แม่นย่องนะได้หรอกว่าดี
ได้ไปเอาของเราอีกได้นี่คำบ่มีก็สิเล่นหาอีกชื่ออีก
สำหรับข้อยว่าลูกแก้วนี่ถือว่าสุดยอดเลยความดีของเพิ่น สำหรับข้อยว่าแล้วคนอื่นเนาะ ไปนำเพิ่น มันยังบ่มีก็เอามาคือว่านี่แหละเอาตัวนั้นเอาตัวนี้แล่นเอาครบเอาหยังก็ของเพิ่นหมดเนาะ
อ่ะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดได้พอได้อยู่ก็ มีแล้ว
มันยาขาปวกเจ้าลงมาห้วยชะนี่บ่นำบ่ ไม่ใช่ผู้ช่วย
แม่นะ
เออ
มือแล้วโห
มื้ออื่นไปแล้วบ่มีโหยเอาเช้าลงมาแล้วจังโหย
เจ้าคือเอามาไว้พี่สิดอก
คอยว่าสิโหยไปแล้วคอยบ่ได้เอาเช้าลงแหละมื้ออื่นเลยโหยลงไปแล้วตั้งเช้าเลย
อืม เออเออเออ
ตามมาดี
ตามเช้าเลยกันไปตั้งมื้อคือว่ามื้ออื่นละโหย
อืม
กันสิโหยแล้วมาเอาซีเมนต์ปกๆไว้บัด
อืม
ย่านมันบ่เป็นยาคือเก่า โหยใส่กระโดดเช้าโลดแต่ทางรอนะ
อืม อ่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยละลาย อ่ะสิได้ขอจบลงไว้ก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ